โดยสตาร์นิวนิตยสารปาปารัสซีที่มียอดขายสูง
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะอยู่กับ Star News นิตยสารปาปารัสซี่ที่มียอดขายสูงสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ที่อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นกล่อง ที พี ยู เอส นั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้เลยที่เบอร์นี้ค่ะ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า ค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลยดอกจันสามสี่ห้า Star News นะคะ สมัครวันนี้ฟรี สามสิบ วันค่ะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วที่จะเจอกับน้องๆ
ค่ะ
AF8 นะคะ เชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ ตื่นเต้นมากนะคะอ่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
สู่ทีพู Channel ค่ะนะคะ
ค่ะ
เอาให้เต็มค่ะ เดี๋ยวพี่
เออเอาให้เต็มเลย
เต็มเต็มเลยค่ะนะคะ แจกอาวุธก่อนค่ะกบ
ค่ะเออ
อาวุธค่ะ น้องๆคงจะคุ้นเคยกันดีกับอาวุธนี้ผู้ใหม่
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเข้ามาค่ะ น้องผู้หญิงเข้ามาเลยค่ะ ข้างหน้าสลับ
ซ้อนๆได้ไหมเนาะเออ
ซ้อนๆกันก็ได้ค่ะ อ่า
ค่ะ อืม
อ่า
ประชากรหนาแน่นมาก
ค่ะ
นะคะอ่ะตัวเล็กไปข้างหน้าค่ะนะคะอ่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ สดจริงๆนะคะอ่ะคุณผู้ชมมีคำถามไหนจะถามน้อง
ค่ะ
AF8 ก็ สี่ห้าหกศูนย์สามสามสาม มาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้แนะนำตัวก่อนค่ะอ่ะเริ่มจากแชมป์ก่อนเลยค่ะน้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้น อ่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ต้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ
ค่ะ
Kacha
อ่ะ
สวัสดีครับ Kacha ครับอ่า
ค่ะ อ่าทางด้านนี้ถึงไหมเอ่ย
สวัสดีครับเฟรมครับผม สวัสดีครับ
อืม
Tao ครั
ค่ะได้ยิน
บ
ค่ะ
ข้าง Tao เป็นไงล่ะ
ไม่เป็นไรหนูยืนกับน้องๆผู้หญิงก็ได้
สวัสดีครับเจมส์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยค่ะ
ค่ะ อ่าสองท่านนี้อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หลินค่ะ
สวัสดีครับไทยครับ
อ่า เออ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิวค่ะ ครบหมดยังหรือยังคะ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วค่ะอ่ะถามก่อนก่อนค่ะออกจากบ้านมาเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้งานหนักไหมคะ
ทุกวันเลยครับ เยอะมาก
ก็ตอนนี้ก็เดินสายขอบคุณพี่พี่ๆสื่อมวลชนครับ
ใช่
ค่ะนะคะ ได้มาแล้วนะคะ แชมป์หมาดๆนะคะ อยากทราบความรู้สึกค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
โอ้ยก็ตอนแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นว่าเราได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ก็เริ่มชินแล้วครับ มีคนรู้จักเยอะ มีคนรักเราเยอะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วแปลกไหมก่อนได้กับหลังได้เพราะเดินไปจะต้องมีคนทักเอ้ยพี่ต้นพี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเข้ามาทักเยอะไหมคะ
เยอะครับ แรก ๆ ก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ชินแล้วครับ ก็ใครอยากจะขอถ่ายรูปขอลายเซ็นอะไรมาได้เลยครับ ยินดี ยินดีครับ
อ่านะคะอ่ารองบ้างค่ะน้องแพรว
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ ทุกครั้งที่ได้เห็นแฟนคลับแบบให้การต้อนรับดีมากค่ะ แล้วแบบรู้สึกอบอุ่นค่ะรู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจแล้วก็เห็น พี่ๆเขาแบบขอถ่ายรูปนี้ก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะ ถ่ายรูปให้ลายเซ็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนอื่นๆล่ะคะ เป็นยังไงอ่ะเรียงเลยจากน้องผู้หญิงเลยค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจที่ได้เห็นพี่ๆแฟนคลับมาให้กำลังใจตลอดนะคะ ตั้งแต่เราอยู่ในบ้านแล้วจนออกมาก็ยังให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่แบบว่าให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สนับสนุนพวกเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้สนับสนุนพวกเราอย่างนี้ตลอดไปแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ก็ เออก็ขอบคุณค่ะเหมือนกันค่ะเออทุกคนที่ตามเชียร์นะคะ แล้วก็เออขอให้ สนับสนุนเราแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ป้อนงานให้พวกเราเยอะๆนะคะ
โอ้ยอ้อนด้วยนะมีอ้อนด้วยนะค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ซื้อของกินมาให้พวกเราตั้งแต่เช้านะครับ พวกเราแบบขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าตอนเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะก็เลยขอบคุณมากครับ
มื้อเที่ยงก็มี
ใช่มีทุกมื้อมีทุกมื้อเรียกได้ว่ามีทุกมื้อ
เลี้ยงเสบียง
อ๋อ
ก็เหมือนเพื่อนๆพี่ๆเขานะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้โดยตลอดครับผมขอบคุณมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาฝั่งนี้บ้างค่ะนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณจริงค่ะไม่ว่าแบบ คือเขาตามเราตามแบบ ทุกที่จริงๆค่ะ แล้วใน Facebook Twitter แล้วก็พันทิปอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้ข่าวสารอะไรของพวกเราก็คือแบบเข้าไปนั้น แล้วก็ติดตามแล้วก็มาหาพวกเราแบบทุกที่อ่ะทุกที่จริงๆ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่มีคนมาให้กำลังใจครับ แล้วก็คอยเชียร์เราแล้วก็มานั่งดูแบบทั้งที่แบบไม่ได้เป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบมาแบบคอยสนับสนุนเราแล้วก็แบบขอบคุณมากครับ แล้วก็อยากจะตอบแทนด้วยครับ
ตอบแทนด้วยอะไรดีคะ
ด้วยการร้องเพลงครับด้วยการทำในสิ่งที่เรารักให้เขาได้ดูแล้วก็เป็น entertain ให้เขาครับ
ค่ะ
นะพอตอบแทนปุ๊บเราก็นึกถึงผลตอบแทนไงกบ
ค่ะ
คนต่อไปบ้างค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่โหวตให้พวกเรามาเป็น สิบสอง คนตัวจริงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเลยที่ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดค่ะ แล้วก็คอยส่งข้าวส่งเสบียงส่งอาหารให้พวกเรา
ค่ะ
ค่ะ
กองกำลัง
เออ
ครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สิบสอง คนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่เลือกพวกเราให้มาเป็น สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดนะครับ ไม่ว่าจะ มีปัญหาอะไรก็เขาก็เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ แล้วก็รักเรามากๆเหมือนกันครับ แล้วพวกเราก็รักพวกพวกคุณทุกๆคนมากเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากครับ
โอ้ยตบดี นะคะออกจากบ้านมาปุ๊บตอนนี้ทุกคนเริ่มมีซิงเกิลอะไรของตัวเองบ้างหรือยังคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังทำอัลบั้มอยู่นะคะก็มีเข้าไปปรึกษาพี่ดี้พี่โอมแล้วค่ะเรื่องเพลงในแต่ละสไตล์ของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ขอถามส่วนตัวนิดนึงได้ไหมอะ
อืม
ถามน้องไพวาแล้วกันเพราะว่ารอบสุดท้ายเหมือนเราแบบเป็นผู้หญิงเหมือนโดดๆเข้ามาเลยแบบมีกดดงกดดันไหมอะ
อ๋อ แพรวค่ะแพรว
โอ้ขอโทษค่ะน้องแพรวาเออน้องแพรวตายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึก แปลกใจเหมือนกันค่ะว่า
ค่ะ
เอ๊ะผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลยที่อยู่ในบ้านทุกคน ก็ตัวเองก็เป็นคนเดียวที่เข้า
ค่ะ
เข้ามาสู่รอบชิงนะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจที่ ทุกคนให้โอกาสแพรวค่ะเข้ามาถึงรอบชิงค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะแล้วสองหนุ่มล่ะคะสองหนุ่มที่เออน้องต้นล่ะเป็นไงบ้างก่อนรอบชิงแบบตื่นเต้นไหม
ครับ รอบชิงนี่
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
นี่มีโอกาสได้เห็นเทปอะไรของตัวเองบ้างหรือยังคะวันที่เราทำเต็มที่
อืม
อ๋อก็ได้ได้ได้ดูแล้วครับก็
รีวิว คือว่าเราแบบว่าติดตาม เอ เอฟมาอันนี้พี่ต้องบอกว่าบ้างไม่บ้างนะคะพี่ขนลุกวันสุดท้ายยิ่งตอนที่เห็นต้นต้องบอกว่าจริงๆคือพี่แอบเชียร์แพรว
เออใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแอบเชียร์น้องแพรวไว้แต่ว่า
เออ ค่ะ
ไอ้ยะ
พอเห็นต้นปุ๊บเฮ้ย อะไรอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้คือมีโอกาสได้เห็นตัวเองบ้างหรือยังคะ
ตอนที่ร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนที่
ได้ได้ได้ดูบ้างแล้วครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบทำเต็มที่อะไรเงี้ยครับเหมือนแบบ
อืม
ไม่มีอะไรกดดันแล้วครับพี่วิกสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยครับพวกเราก็เออมีอะไรก็ใส่เต็มอะไรเงี้ยครั้งสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ในอยู่ในรายการอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนอยากจะทำอะไรกันคะบางคนก็อยากจะเป็นนักแสดงบางคนก็อยากเป็นนักร้องอ่ะคนไหนคนไหนอยากเป็นนักร้องยกมือค่ะ ทั้งหมดเลย ไปไหว
ก็มันไปทีนักร้องมันก็ต้องนักร้องอะเนาะ
อ่ะคนไหนอยากจะแบบแตกลายขอไปเป็นนักแสดงคะ
ทั้งหมดเนาะร้องด้วยแสดงด้วย
ทำได้ทุกอย่างครับ
เอ๊ะแบบนี้ทุกอย่างค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
เออ
รับหมดครับรับหมดอะไรก็เป็นเงินเลยครับรับหมด
ทำได้ค่ะ
โอ้ อะไรคะตรงนี้นี่แหละ
เจมีสิบครับ
ค่ะนะคะอยากให้โชว์อ่ะละกันนะคะอยากจะฟังเสียงสดๆของแต่ละคนนะคะเอาแชมป์ก่อนแชมป์
ค่ะ
แชมป์ก่อนแชมป์ก่อน
เพราะว่าแชมป์นี่เป็นคนร้องเพลงแนว soul ใช่ไหม
ใช่แนวโซลค่ะ
โซลเพราะมากนะคะจัดมาสักท่อนสิคะ
จัดมาสักท่อนหนึ่งใช่ไหมครับโอเคได้เลยครับ
ทุกคนเตรียมไว้นะคะของตัวเองค่ะร้องค่ะ
The trouble with love is it can tear you up inside, make your heart believe a lie. It's stronger than your pride.
โอ้โห
ครับ อ่า
แพลว
รองแชมป์รองแชมป์
ค่ะ ก็เอาเพลงที่รอบ final แล้วกันนะคะ
ค่ะ
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
โอ้โห
อายะ
พี่ตุ๋ยกรี๊ดเลยนะคะ
ไล่ไล่ไปเลยไหม
เลยอ่ะคนต่อไปค่ะทุกคน
โอเค Kacha ครับก็
เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราว
เฟรมไปต่อครับ
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างขอบคุณครับ ก็อยากให้เธอ
อ่ะเมื่อกี้มี เอส เอ็ม เอส หนึ่งเขาบอกว่าให้ Kacha bye bye พี่ก้างหน่อย
อ่ะพี่ก้างมาหลาย เอส เอ็ม เอส
เออให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเออ
Kacha ครับ มาด้วยครับมาด้วย
อ่ะคนต่อไปค่ะ
ผมครับ
เออ เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ
ผมครับ เจมส์
ใครเอ่ยคิวต่อไป
เจมส์
ไม่ต้องแย่งกันค่ะไม่ต้องแย่งกัน
ผมนะครับ
ค่ะ
รู้แล้วว่าช้าไป โอ้โห รู้แล้วเธอรักใคร แค่ขอให้ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที
ขอบคุณครับ
ใช่
ค่ะ
จ้อยจ้ะ
ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ฉันหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ค่ะ